นี่นี่ครับวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ซิ่งอยู่ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับวันนี้ซิ่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปดู เอส ยู วี ในตำนานนะครับเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว FORTUNER เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล common rail นะครับตัวนี้ปี สองพันเจ็ด และที่สำคัญนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพของเขาดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มันมีดีอะไรตามมาเลยครับอ่าสำหรับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสีตัวรถเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับด้านนอกนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบซีนอนนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับตัวฝากระโปรงนะครับสังเกตว่าจะมีช่องระบายระบบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็ให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตด้วยนะครับมีกระจกมองมุมด้วยนะครับตัวนี้กันแบบว่าเวลาเราเข้ามุมจอดเนี่ยก็จะดูได้สะดวกดีนะครับผมอ่าเถิบมานะครับตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับลวดลายเดิมของ Toyota เขาเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวหลังคานะครับมี roll bar มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ยางยางรถก็ยังถือว่าสภาพดีเลยนะครับดอกเหลือเต็มๆเลยนะครับด้านท้ายนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับก็เบาะแถวที่สามเนี่ยสามารถพับได้นะครับแล้วก็เวลาจะใช้งานพอมีคนนั่งก็เอาลงมานั่งได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับตัวนี้มีจอกลางมาให้ด้วยนะติดจอกลางมาให้ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่านะครับในส่วนของภายในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เลขไมล์กันก่อนนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้มาเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าสมตัวสมกับรถปีขนาดนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบยูรีเทนสี่ก้านนะครับจะมีพวงมาลัยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะมีปุ่มใช้งานได้ตรงพวงมาลัยก็ใช้งานได้สะดวกนะครับผมหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่เปลี่ยนมาใหม่นะเป็นตัวทัชสกรีนแบบ ดี วี ดี นะครับแล้วก็ลูกค้าติดตั้งกล้องหลังมาให้เพิ่มด้วยนะครับเถิบลงมานะครับด้านล่างนะครับจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแล้วก็เพิ่มพัดลมได้นะครับผมเถิบมานะครับด้านเกียร์นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปรับโหมด โฟร์ wheel โฟร์ High กับ โฟร์ Low นะครับผมอ่านะครับผมแล้วก็ตัวสีเบาะนะครับก็เป็นสีเบจอยู่แล้วครับรุ่นนี้ให้อารมณ์แบบว่าอบอุ่นอบอุ่นนะครับดูกว้างขวางสีเบจในเวลาเรามานั่งจะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดนะครับผมโอเคก็ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับสำหรับภายในแถวที่สองก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องโครงสร้าง body ด้านหน้านะครับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยไม่มีชนเลยนะครับคานหน้าเนี่ยคมชัดนะครับแล้วก็มีตัวเลขของคานบอกชัดเจนนะครับรุ่น Toyota เนี่ยรุ่นประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด พวกนี้นะครับจะมีจุดที่บ่งบอกปีผลิตของรถด้วยนะครับจะดูได้ตรงเพจตรงนี้นะแต่บีบอกเลยว่าคันนี้เป็นปีผลิตปี สองพันเจ็ด นะครับผมอ่านะครับ นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคาของเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซล โฟร์ wheel drive คันนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยปี สองพันเจ็ด นะครับราคาตั้งเอาไว้เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ราคาเร้าใจมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเจ้าคันนี้นะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับโปรโมชั่นท้ายปีนี้นะครับเราสามารถจัดลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะครับลูกค้าได้ gift voucher ไปด้วยนะครับก่อนส่งมอบเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ขัดเคลือบสีให้คุณลูกค้าด้วยนะครับใครสนใจโปรโมชั่นดีๆคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับก็ท้ายคลิปนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ช่องไว้นิดหนึ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆของเราขอบคุณที่รับชมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ